คุยกับทางผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่เจ็ดชัยนาทนะครับของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะฮะท่านผอ.อังคณาพุทธศรีนะครับเดี๋ยวจะคุยถึงเรื่องของเกษตรแปลงใหญ่นะจะพูดถึงเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยนะระบบน้ำหยดเนี่ยร่วมกับเทคโนโลยีนวัตกรรมที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะอันนี้มันได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะฮะและถ้าได้ผลแล้วเนี่ยจะต่อยอดได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมรอทางผอ.นะถ้าติดต่อเรียบร้อยแล้วเราจะได้คุยกันนะครับเดี๋ยวค่อยๆดูซะหน่อย อ่ะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ผมได้ข้อมูลนะเขาบอกว่ามีพื้นที่เนี่ยที่เข้าร่วมนะฮะหรือว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยมีสมาชิกเนี่ยเท่าไหร่ล่ะเก้าสิบห้า รายเฉพาะพื้นที่ที่เพาะปลูกนะฮะ อ่าประมาณสัก ห้าพัน ไร่นะอันนี้อยู่ที่บริเวณ หินซ้อนนะตำบลหินซ้อนนะอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งเป็น กลุ่มแปลงใหญ่เลยนะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตำบลหินซ้อนเนี่ยเฉลี่ยครอบครัวหนึ่งหรือว่าครัวเรือนหนึ่งเนี่ยนะเขาก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบไร่นะครับแล้วก็มีสมาชิกนี่แหละฮะที่เป็นประธานในการดำเนินการของกลุ่มนะเขาก็ดูทั้งเรื่องของการสำรองเรื่องของระบบน้ำใช่ไหมพวกเขาใช้น้ำหยดเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันพัฒนานะหลายที่เขามีการใช้ระบบน้ำหยดแล้วก็มีการตั้ง ตั้งเวลา คุณผู้ฟังนึกออกใช่ไหมฮะเอ่อท่านไหนที่มีบ้านอ่ะส่วนใหญ่เป็นบ้านจัดสรรอ่ะนะหรือว่าเป็นพื้นที่อ่ะที่ทำการเกษตรอ่ะนะเขาก็จะมีตั้งเวลานะมีทั้งแบบเป็นไฟฟ้ามีทั้งแบบที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าน่ะนะคือใช้ถ่านใช้แบตอะไรอย่างเงี้ยบางที่เป็นโซลาร์เซลล์เลยแล้วก็สามารถควบคุมเวลาได้ว่าจะให้มันเปิดปิดตอนไหนนะก็เป็นสวิตช์สั่งการไปนะหรือแม้แต่บางจุดบางที่เนี่ยนะเขาใช้เป็นแอปพลิเคชันเลยเขาสามารถที่จะ ดูรายละเอียดได้เลยนะฮะว่าอ่าตอนนี้ปริมาณของเอ่อน้ำเป็นยังไงนะดินมีความชื้นเท่าไหร่นะแล้วก็ใช้ไอ้เรื่องของการตรวจวัดคุณภาพต่างๆเนี่ยดินเดินโอ้ เรียกว่าเทคโนโลยีทันสมัยนะครับตอนนี้ท่านผอ.อยู่กับผมแล้วนะฮะผอ.อังคณาสวัสดีครับผอ.ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐพงศ์ค่ะ และขอสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทางรายการทางบ้านด้วยค่ะ
ครับผอ.ครับผมรบกวนเลยแล้วกันนะผมเหลือเวลาประมาณสักสิบนาทีไม่เกินนี้นะครับผอ.เอ่อเรื่องของเกษตรแปลงใหญ่เรื่องของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยของตำบลหินซ้อนเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยแล้วเราดำเนินการมาแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็จริงๆแปลงใหญ่เนี่ยค่ะก็รวมตัวกันมาตั้งแต่ หกหนึ่ง อย่างที่ท่านได้เรียนได้แจ้งผู้ชมไปแล้วนะคะ
อืม
เราจะพบว่ากลุ่มนี้มีความน่าสนใจมาก เพราะว่าเขามีการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะคะ
ครับ
แล้ว ล่าสุดเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่เราไปติดตามข้อมูลเนี่ยเราพบว่า แปลงนี้สามารถที่จะผลิตไอ้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อะค่ะให้ได้ผลผลิตต่อไร่ได้สูงมากนะคะ
อืมอืม
อย่างที่รุ่นเอ่อเราจะปลูกเขาสามารถปลูกข้าวโพดได้สองรุ่น ทั้งสองรุ่นเนี่ยได้ผลผลิตประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ทั้งสองรุ่นเลยทำให้ปีหนึ่งเนี่ยเขาสามารถผลิตได้ประมาณสามตันกว่าๆนะคะซึ่งสูงมากเมื่อเปรียบเทียบกับเกษตรกรเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดนอกกลุ่ม
ครับ ครับ
นะคะนอกกลุ่มเนี่ยเขาจะผลิตได้
ของเดิมมันเท่าไหร่ถ้านอกกลุ่มนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่อะ
นอกกลุ่มจะอยู่ได้ประเอ่อมีประมาณเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลกรัมต่อไร่ต่อรอบนะคะ
โอ้โหแสดงว่ามันขึ้นมาขึ้นมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
แต่ก็ถ้าเฉลี่ย ใช่ค่ะคือสองเท่านะคะ
เออ
คือทั้งอืมเพราะว่าประสบความสำเร็จมากนะคะเราก็เลยเป็นเคสตัวอย่างที่เราคิดว่าน่าจะหยิบจับขึ้นมาในการนำเสนอค่ะ
ครับอ่าแล้วมันเป็นยังไงแล้ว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 ไอ้ที่เขาได้เยอะนี่เขาเพราะอะไรเขาเขาเขาใช้ระบบยังไงที่ที่ที่เราทำกันมาเนี่ยฮะ
อ่า ค่ะเพราะว่าเขาอ่ะมีเรื่องของการรวมกลุ่มที่ดีนะคะมีผู้นำแล้วก็มีกลุ่มที่มีเอ่อนักนักเอ่อ smart farmer อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามารวมกันหารือกันตลอดนะคะประเด็นแรกคือเขามีแหล่งน้ำสำรองค่ะและการมีแหล่งน้ำสำรองเนี่ยก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะใช้ระบบน้ำหยดนะคะพอใช้ระบบน้ำหยดมามาประยุกต์ใช้ในแปลงเนี่ยเขาจะสามารถจัดการในเรื่องของการให้น้ำการให้ปุ๋ยซึ่งก็จะมีประสิทธิภาพมาก พืชดูดซึมได้ดีนะคะไม่รั่วไหลแล้วก็ประหยัดแรงงานนะคะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็มีความร่วมมือกับ อองค์กรระหว่างประเทศนะคะก็ผ่านกระบวนการของหน่วยงานและราชการนี่แหละค่ะก็ได้แก่ไอโครงการความร่วมมือไทยเยอรมันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพ ภูมิอากาศด้านการเกษตรนะคะทางหน่วยงานของเยอรมนีเนี่ยก็สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี laser land leveling อะค่ะก็คือการใช้เลเซอร์มาปรับหน้าดิน
อืม
นะคะเพื่อให้หน้าดินเนี่ยมีความ เรียบแล้วก็ลดการพังทลายเก็บสะสมน้ำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นประเด็นหลักที่ทำให้เขาสามารถลดต้นทุนได้อีกอย่างหนึ่งค่ะก็เขารวมตัวกันในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีคือเราเคยได้ยินปุ๋ยสั่งตัดใช่ไหมคะเขาจะวิเคราะห์เรื่องของ
ครับ
การใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมกับความต้องการของพืช
อืม
นะคะก็จะลดเรื่องของการใช้ปุ๋ยที่ไม่จำเป็น
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะก็คือเรื่องของการใช้ วิธีการทดลองเขาจะให้สมาชิกกลุ่มของเขาเนี่ยค่ะตรวจสอบว่า พันธุ์เมล็ดพันธุ์ของข้าวโพดเนี่ยรุ่นไหนแบบไหนที่เหมาะสมคือจะมีการแบ่งกันทดลองแล้วก็มาดูว่า พันธุ์นี้ใช้ได้ดีผลผลิตดีต้านทานโรคได้ดีก็จะมีการหยิบมาใช้ดังนั้นก็จะเป็นกระบวนการในการคัดเลือกด้วยนะคะ
อืมเออถ้าถ้าถ้าผม
ค่ะ จะรู้
ครับเชิญ
เขารวมตัวกันได้ดีค่ะค่ะ
อืมอืมแล้ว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 เราพอรู้ต้นทุนไหมมันเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนเนี่ยโอ้โหทำทั้งใช้ร่วมมือกับไทยเยอรมันมีการปรับพื้นที่อะไร laser land อะไร leveler เนี่ยแล้วก็ดูเรื่องของดินคุณภาพดินดูเรื่องของคุณภาพปุ๋ยว่าต้องการอะไรบ้างมันต้องมีต้นทุนอ่ะ
อ่าค่ะ
<laughs> ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ จะเทียบเปรียบเทียบต้นทุนแล้วเนี่ยการรวมตัวในใน concept ของการสนับสนุนให้เกษตรกรทำเป็นแปลงใหญ่เนี่ยมันจะสามารถลดต้นทุนได้ในในในแนวคิดนะคะและกลุ่มนี้ก็เช่นกันเพราะการรวมการรวมกลุ่มเนี่ยเขาประหยัดในเรื่องของการจัดซื้อปุ๋ยรวมกลุ่มกันก็จะลดเรื่องของการจัดจ้างเครื่องจักรกลต่างๆที่เอามาใช้ในการผลิตนะคะ
อืม
อืม
มันจะต้องเป็นรูปแบบไหนเนี่ยโทษทีผอเป็นเป็นเป็นของสหกรณ์หรือว่ามันเป็นยังไงอ่ะหรือว่ารวมกันเองเฉย
แปลง แปลงใหญ่เนี่ยค่ะเขาจะรวมกันในลักษณะของวิสาหกิจนะคะที่เขาเข้าโครงการการยกระดับแปลงใหญ่นะคะที่เป็นโครงการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเมื่อสองสามปีที่ผ่านมาค่ะ
ๆอืม ครับ
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องจักรกลนะคะเป็นเงินทุนนะคะไปจัดสรรเครื่องจักรกลแล้วก็วางแผนเรื่องระบบการผลิตต่างๆ ทีเนี้ย พอรวมกลุ่มพวกนี้แล้วเนี่ยมันจะต้องมีการประชุมค่ะหารือมีประธานมีผู้จัดการเนี่ยค่ะแล้วก็เขาจะต้องจัดช่วยกัน
ครับ อืม
จัดการเนี่ยตั้งแต่เรื่องของการผลิตจะวางแผนการผลิตแบบไหนนะคะ
ครับ
และจะขายการผลิตให้ใครขายผลผลิตให้ใครอย่างของกลุ่มแปลงใหญ่กลุ่มนี้ค่ะเขาก็ไปจับมือกับ บริษัทเอกชนที่เป็นผู้ผลิตอาหารสัตว์นะคะคือคือทำลักษณะของ contract farming
อ่า
สัญญาในการรับซื้อ ผลผลิตในราคาที่กำหนดนะคะเขาจะมีการประชุมคุยกันทุกปีว่าปีนี้เขาจะซื้อเท่าไหร่ในราคาประมาณไหนคุณภาพไหนมันก็เลยจะเป็นแรงสนับสนุนหนึ่งที่ทำให้กลุ่มนี้สามารถจัดการในเรื่องทั้งผลิตและตลาดเนี่ยให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้กลุ่มประสบความสำเร็จนะคะ
อ่าอ่า อืมในที่ที่ที่สระบุรีเนี่ยที่ผอดูมันมีมีกลุ่มอื่นๆไหมฮะอ่าที่ชัยนาทที่ผอดูอยู่ด้วยเนี่ย
อ๋อก็จริงๆแล้วมันจะมีลักษณะของการสนับสนุนแปลงใหญ่แบบนี้หลายที่นะคะแต่ว่าที่จริงก็จะมี ในพื้นที่ของลพบุรีก็มีสระบุรีก็มีซึ่งเป็นแหล่งผลิตข้าวโพดที่ที่ค่อนข้างเยอะในภาคกลางนะคะก็ค่ะแต่ว่า
ครับ เออเออ
เราเนี่ยหยุดตัวนี้ขึ้นมาเพราะว่าเขามีความโดดเด่นมากค่ะที่ที่นำมาเสนอค่ะ
อ๋อแล้วส่วนใหญ่เขาทำเหมือนกันไหมเขาเขาเขาใช้รูปแบบคล้ายๆกันไหมหรือว่าผลผลิตมันไม่ได้แบบโดดเด่นมาถึงเพิ่มมาร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อยังไม่โดดเท่านี้ค่ะ
อ๋
<laughs> แต่ว่าดีขึ้นนะคะค่ะเดี๋ยวดีขึ้นในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตแล้วก็ลดต้นทุนค่ะ
อยังไม่โดด เออ ครับผมอ่ะอันนี้ก็จะนำเป็นตัวอย่างนะให้กับเกษตรกรที่เขาสนใจลองใช้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะวันนี้ขอบพระคุณมากครับผอครับ
ใช่ค่ะ ค่ะด้วยความยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่เจ็ดชัยนาทนะฮะของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะฮะวันนี้พอดีเวลามันน้อยจริงๆนะไม่งั้นก็คงได้คุยกันพอสมควรละนะแต่ว่าอย่างน้อยได้เห็นนะว่าการทำ หรือว่าการร่วมมือกันของกลุ่มเกษตรกรเนี่ยนะโดยเฉพาะกลุ่ม แปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ตำบลหินซ้อนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีอย่างที่ผอ.บอกเนี่ยนะว่าโอ้โหเขาจริงๆเขาทำมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะแต่ว่าผลผลิตที่มันเพิ่มขึ้นต่อไร่นะ จากเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลกรัมต่อไร่อะขึ้นมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่แล้วก็ไม่ได้แบบใช้เฉพาะหรือว่าทำเฉพาะรอฝนฟ้าอากาศอย่างเดียวเท่านั้นใช้ระบบน้ำหยดนะใช้มีการปรับปรุงพื้นดินนะปรับปรุงหน้าดินนะลดการพังทลายของหน้าดินและทำให้มันมีการจัดกักเก็บความความชื้นในดินได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยมันมีการไปตรวจดูนะว่าเอ๊ะในดินเนี่ยปุ๋ยอะไรมันหายไปหรือเปล่านะอาหารของข้าวโพดมันหายไปตรงไหนอย่างไรนะก็เป็นหาให้มันตรงกับความต้องการเลยนะเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งอย่างยิ่งนะครับอ่ะหมดเวลาแล้ว